ปิงให้เก็บ <laughs> สองคนเนี่ย
ใช่ไหมอะคาราบาว CBG
CBG ค่ะ
ครับ
ปิงเท่าไหร่โอ้โห66 บาท 50 ตังค์
เรา
4 บาท 75
ถึงได้คุยกันว่า อยากจะไปเตะที่ข้อเท้าเขา
ปิง
<laughs> ทีสองที
XD ฟรีชนะเลิศอ่ะ 80
อืม
ครับ
80ไหม
อย่าลืมดูลิฟต์นะครับพี่
ลิต
ลิตเดี๋ยวไปดูลิตของปิงก่อน โอ้โห
เพราะว่า
ลิต 11บาท80
มันมีช็อตที่ ยิงขึ้นมาจาก 11.60 บาทไป 12 บาท
ค่ะ
5 นาทีรวดเดียวจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นแค่ 2 นาทีนะครับเพราะฉะนั้น
โอ้โห
ผมคิดว่าอาการที่อยู่ดีมาไล่ขึ้นมาแบบนี้ มันต้องไม่มันไม่เป็นธรรมชาติ
ค่ะ
ถ้าเป็นธรรมชาติมันจะเป็นอย่างที่เราเห็นตอนเช้าพี่คือปิด 11.90 บาทลงมา 11.80 บาทลงมา 11.70 บาทลงมา 11.60 บาท แต่พออยู่ดีก็มีการไล่พรวดเดียวขึ้นไปที่2 บาทแล้วก็หยุด นะครับแล้วก็
อืม
มูลค่าการซื้อขายที่เข้ามาก็หนาด้วย นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เชื่อว่านับจากนี้ลิฟต์ก็คงมีโอกาสที่จะค่อยๆขึ้นไปละนะครับแล้วก็ยังคงเป้าหมายไว้ที่15
อืม
บาทเหมือนเดิม ส่วน CBG ก็คงไปถึงที่เราคุยกันนะพี่
ค่ะ 80 80ไหม
ก็โอ้โหที่ 67 แล้ว
ว้าว 5 บาทปิงเอ้ยใครทำเนี่ยใครืเอาเพราะอะไร
พี่อย่าล มเอา ไม้ไปฟาด <laughs> ไปฟาดข้อเท้า
ใครทำ bid offer อ่านได้ไหมเนี่ย CBG อ่ะ
จริงๆแล้วก็ ตอนวันนี้พี่ม่อนก็มีบอกให้ช่วยดูใช่ไหม
เออเก็บไว้ด้วยนะวันอาทิตย์มาสอนพี่นิดนึงตอนที่เขาจ้วงกันอ่ะ
เราก็เห็ นบางอย่าง ใช่จริงๆแล้ว จังหวะตอนนั้นน่ะมันสวยมากก็คือ จริงๆแล้ววันนี้ผมก็ คอไปอีกสักรอบนึงแต่ว่าช้านะที่ผมคอไปแถว 62.50 บาท
อื
62โอ้โหได้เท่ากันแหละ
ม
ใช่ ก็ถือว่าช้า
โอ้ช้าเหรอวะ
แต่ว่าก็
พี่ป่ะ
เป็นการคอ
ค่ะ
trading ในวันที่ได้ตังค์
เอาขายออกยังอย่าเพิ่งชี้
ก็คงยังไม่ได้ขายพี่ก็คงถือต่อไป
โอ้ยค่อยเชื่อหน่อยนะอย่าเพิ่งขายนะ
อืม
ครับครับ
อ่ะ ได้ไอตัวนี้ต้องคอ62ปิงเก็บข้อมูลให้พี่ได้ป่ะเดี๋ยวไปคุยกันนะพี่อยากรู้ว่า
ก็ไม่ได้เก็บภาพเลยพี่ช่วงนี้ผม
จังหวะเขาจ้วง
ภารกิจ ชีวิต ยุ่งเหยิงมากงานเยอะมากครับเลยไม่ได้เก็บภาพแต่ว่าคงไปนั่งเล่าให้ฟังมากกว่า
ค่ะ
ครับ
เอาเดี๋ยวพี่ก็เก็บเองเดี๋ยวเราอัดวิดีโอเลยไหมอ่ะ
อืม อ่านวิดีโอเลย
ครับครับ
<laughs> เอาพี่อัดวิดีโอให้หน่อยคาราบาวแดงเอ้ยไม่ใช่
ครับ ดูลิฟต์กันดีกว่าพี่ผมว่ากราฟสวยมาก
คาราบาวกรุ๊ป ตัวลิต
อืม
พี่อะลิตโห11 บาท bid offer เป็นยังไงกระจุยกระจายไหม
ดูดีนะครับดูดีที่สังเกตเห็นก็คือว่าอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันพอเล่นไล่ขึ้นมาปุ๊บก็ตอนนี้ก็พยายามตบ
อืม
11.90 บาทแอบตบอยู่แต่ว่าถอน bid อยู่เรื่อยๆเมื่อกี้วาง bid 800,000 เหมือนวางแล้ว แล้วก็ถอนออก
ค่ะ
พอตอนนี้
ค่ะ
bid ก็ค่อยๆเติมขึ้นมาเรื่อยๆเป็น 300,000 นะครับคงต้องรอดูอาการ
12 บาท
แต่ถ้าเดาว่าถ้าอาการเป็นแบบนี้เดี๋ยวต้องมีเคาะลวด12 บาทผมเดานะ
ภายใน3 นาทีต่อจากนี้นั่งดูเลยไหม
อืม
เดา
อ๋อเดา
ว่าเพราะว่าที่ดูเมื่อกี้ bid เขาวางไว้อยู่ 800,000 นะอยู่ดีหายไปเลย นะครับก็ เดาว่าเตรียมเคาะ
อ๋อ
<laughs> ในที่
อ
เตรียมเคาะเหรอ
หายไป
ืม
bid 400,000 offer 1,000,000
เดาว่า
12 บาทแล้วค่ะ
ไม่คือตอนแรกอ่ะ
พี่ดูช่องราคา
เขาวาง 800,000แล้วอยู่ดีถอนไปมันเหลือ200,000
อืม
200,000แล้วเมื่อกี้ก็เติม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 มาเป็น400,000แต่ผมว่าที่ถอนไปอ่ะเขาเหมือนเตรียม standby มารอ เคาะมากกว่าเดี๋ยวก็เลยรอดูว่าจะเคาะ12 บาทกว่าไหม
อ
โอ้เหรอื
ครับ
ม
โอ้โหสุดยอด
เนี่ยรอดูกันเนี่ยพี่ รอดู
รอดูแต่มีไอ้ตัวหนึ่งที่ปิงพูดเมื่อเช้าคือการบินไทยไม่ผ่านจริงๆเนาะมันกลับลงมามันไม่ผ่าน35ง่ายๆนะ
ครับ ครับครับ
อ่ะคุณผู้ชมนี่วิธีการดู bid offer กับปิงซึ่ง
อืม
แล้วก็อีกตัวหนึ่งบ้านปู
เรา เป็นยังไงบ้าง
ที่เราก็คุยกันว่ามันก็ไม่น่าผ่านก็เห็นไหมพี่มันก็ค้างอยู่16
บ้านปู ใช่
บาทนั่นแหละ
ปิงบอกไม่น่าผ่าน16วันนี้
ใช่แล้วก็การบินไทยเห็นไหม
ที่คุยกันจากเช้ามาตอนนี้นะฮะคุณผู้ชม
ใช่ใช่ครับ
อืม
รอดูพิษเอ้ยรอดูลิฟต์กันเดียวพี่
ชนะรอดชนะรอดน้องเปรงน้องเปรงชนะรอด
แหมลิฟต์ ครับ ก็รอดูกันนะพี่
ได้ อ่ะมีอัปเดตอาทิตย์หน้ายังไงคะตลาดที่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้
ผมว่าวันนี้คุณเจไดจะเล่นคงไม่ได้ส่งสัญญาณอะไรมากมาย
ค่
อืม
ไม่ใช่นิสัยเขาที่อยู่ดีจะมาบอกอะไรล่วงหน้า
ะ อืม
นะครับเขาก็คงยึดแนวโน้มเหมือนเดิมครับว่าเศรษฐกิจสหรัฐดีขึ้นครึ่งปีหลังดีขึ้นเงินเฟ้อดีขึ้นนะครับเฟดก็อาจจะมีการพิจารณาการขึ้นดอกเบี้ยเพื่อความเหมาะสมนะครับแต่ก็คงไม่ได้ระบุช่วงเวลาในการขึ้น
อืม
อืม
อย่างไรก็ตามเนี่ย ดูจาก พวกประธานเฟดหรือกรรมการเฟดสาขาต่างๆเนี่ยปรากฏว่าได้ออกมาพูดค่อนข้างเยอะครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่5คนเลย
ค่ะ
นะครับนับอันนี้ผมนับแล้วนะ
อืม
ยังไม่รวมอลันกรีนสแปนอีกเนี่ย
อืมอืม
ก็บอกว่ามี5คนที่ออกมาพูดว่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยเพราะนั้นแนวโน้มการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันชัดเจนมาก
อืม ค่ะค่ะ
อย่างไรก็ตามเนี่ย
อืม
สัญญาณที่ไม่ดีเลยก็คือตอนนี้เงินบาทยังแข็งอยู่ US ดอลลาร์ยังอ่อนอยู่ เพราะฉะนั้นถ้ามีเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยที่มันอยู่ในเป็นทรายที่ชัดเจนขึ้นมาทุกอย่างมันจะตีกลับแรงมากซึ่งมันอาจจะกระทบกับตลาดหุ้นได้ก็ต้องระวัง
อืม อืมอืมอืมค่ะ
นะครับ
อืมสัปดาห์หน้ากรอบเท่าไหร่ครับปิงตัวเซ็ตอ่ะ
เขาเริ่มจะเริ่มเคาะ12 บาทแล้วพี่ลิฟ
อืม
อืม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 เนาะ
เนี่ย น่าจะเริ่มแล้ว เคาะ12 บาทอยู่
ขอ ลิสต์เหรอคะ
ตุ๊บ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 ใช่ดูดิ
อืมลิส
ตุ๊บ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 
อ่า
ต์นี่ไง
ตุ๊บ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 
อืม อ่า ตุ๊บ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 
เดี๋ยวคงข้ามครับ
คงค่ะโอเค
เดาว่า
เซตเซตดูเซตให้พี่กรอบแนวต้านแนวรับสัปดาห์หน้า
ต่อเสร็จ ก็คงไม่ได้ผ่าน 1,560 ผมว่าผ่านยาก
โอเค
ผ่านยาก
แต่ CB
คือตอนนี้มันเป็นกรอบไซด์เวย์
อ่ะ
1,530 ถึง 1,560 นะครับพี่
ค่ะ
อืม
ก็คิดว่ายังอยู่ในกรอบนี้ต่อไป
จ้ะ
ครับ
จ้ะจ้ะ CBG ถือต่อนะ
ครับพี่ ครับครับ
จ้ะ โอเคหมดแล้วนะเจอกันวันอาทิตย์ค่ะปิง
ครับ ครับพี่ครับครับ ครับครับสวัสดี
ค่
อ่ะ
ครับพี่
ะ
ก็ใครนะลุยกับคุณปิงวันอาทิตย์
ตามพี่ปิงมาโอ้โห
นะอย่าลืมนะได้รับ SMS แล้วรีบโทรไปเลยนะ
ค่ะ อืม
0864902823 เสาร์อาทิตย์นี้
วันอาทิตย์นี้
ค่ะเดี๋ยวพักสักครู่ในช่วงหน้าติดตามกับคุณนิพ